สุดอาลัย ลูกชายโพสต์เศร้า สิ้นต๊ะ กันตนาผู้กำกับชื่อดัง ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้ากับการจากไปของนายนิรัติศัย กันจารึก หรือต๊ะ กันตนา นักแสดง ผู้จัด ผู้ผลิต และผู้กำกับละครโทรทัศน์และภาพยนตร์ชาวไทย ได้เสียชีวิตลงแล้วด้วยวัย 61 ปี โดยใน Facebook ของเตอคหบดีกันจารึก ลูกชายของต๊ะ ซึ่งเป็นผู้จัดซีรีส์ในนาม M-Flow Entertainment ได้โพสต์ภาพขาวดำคู่กับคุณพ่อ พร้อมทั้งเขียนข้อความสุดเศร้าว่า เพิ่งทราบข่าวร้าย จะรีบอัปเดตเร็วๆนี้ครับ โดยมีเพื่อนๆ แฟนๆ ที่ทราบข่าวร้าย ต่างคอมเมนต์แสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมาก สำหรับนายนิรัติสายกันจารึก หรือต๊ะ กันตนานั้น เป็นทายาทคนที่ 4 ของนายประดิษฐ์กันจารึก และนางสมสุขกันจารึก ผู้ก่อตั้งค่ายละครกันตนา เกิดเมื่อวันที่ 4 กันยายน พุทธศักราช 2504 ปัจจุบันอายุ 61 ปี สำเร็จการศึกษาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต ระดับเกียรตินิยม ภาควิชา Thai Classical Dance and Dramatic Arts จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต และศาสตราจารย์ ดร.กิตติมศักดิ์สาขาสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัย World Peace University ต๊ะ กันตนา ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทกันตนาโมชั่นพิกเจอร์ส พุทธศักราช 2536 ถึง 2540 ดูแลการผลิตภาพยนตร์ทั้งหมดของบริษัท และรับเป็นที่ปรึกษาการถ่ายทำในประเทศไทย สำหรับกองถ่ายทำภาพยนตร์จากต่างประเทศ มีผลงานกำกับละครโทรทัศน์และภาพยนตร์มากมายกว่า 40 รางวัล ทั้งในไทยและต่างประเทศ โดยภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลเรื่องแรก คือกาเหว่าที่บางเพลง พุทธศักราช 2537 โดยต๊ะคือเจ้าของฉายา เล็กๆ ตะไม่ ใหญ่ๆ ตะทำ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณที่มาค่ะจากทีนิวส์ออนไลน์ด้วยค่ะ